คนละครึ่งเฟส ห้า เปิดให้ร้านค้าและผู้ประกอบการลงทะเบียนเป็นวันแรก สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมบางช่วงระบุว่าโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า เป็นไปตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากสร้างเม็ดเงินสะพัดในชุมชนเจ้าของร้านค้าหาบเร่แผงลอยรถเข็นให้มีรายได้เพิ่มเติมตามไปด้วยโดยคุณสมบัติและประเภทกิจการที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ได้แก่อาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและบริการนวดสปาทำเล็บค่าเดินทางโดยบริการขนส่งสาธารณะหรือขนส่งมวลชนสาธารณะไม่รวมถึงสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสดและสินค้าบริการรูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระแบบล่วงหน้าส่วนในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการเปิดรับลงทะเบียนร้านอาหารและเครื่องดื่มรับสมัคร Food Delivery Platform เฉพาะหมวดอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นทั้งนี้ในส่วนของประชาชนซึ่งมีจำนวนสิทธิ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านสิทธินั้นจะสามารถยืนยันเพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้และจะสามารถใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าและบริการภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีหากพ้นกำหนดช่วงเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการ